สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มคนดูนะครับ live stream สดของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับอาจจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับของไลฟ์สดของเรานั่นเองนะครับ คนดูเพิ่มก็ยิ่งเปิดการมองเห็นเยอะนะครับเนาะทำยังไงนะก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับว่า smmdola.com นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้ว Enter ไป ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ถ้าใครมี ID แล้วนะครับให้ทำการล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานกันนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ทุกคนสามารถมั่วได้เลยนะครับ แต่ขอให้จำได้พอนะอีเมลนั้นก็มั่วไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเรานะครับ ก็มั่วกันไปแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านมาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ หมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok นะครับ แล้วก็เป็น IG นั่นเองนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นนะครับเขาจะมีบริการต่างๆ ให้ทุกคนใช้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ ไลฟ์สดนะครับ เพิ่มคอมเมนต์ไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถ ดูได้เลยนะครับ มันจะมีเลือกในหัวข้อนะครับ แต่ละแพลตฟอร์มเลยนะครับ ประมาณนี้ผมนะครับก็จะมาในหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วก็หาคนดู live stream สดตัวนี้นะครับแล้วดูตรงบริการ อันนี้คือนาทีนะครับ 15 นาทีนี่คือคนดูจะอยู่กับเรานะครับ ว่ากี่นาทีนะทุกคนสามารถไลฟ์ไปแล้วก็เลือกคนดูได้เลยนะครับ ว่าทุกคนต้องการกี่นาทีนะครับ ก็จะมี 15 นาทีนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะทีเดียว แล้วก็จะมีคนดูเข้ามานะครับ แล้วเจอคำอธิบายตรงนี้กับหมายเหตุให้คนทำการหยุดอ่านกันก่อนนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์ไลฟ์สดนั่นเอง ผมจะเอาลิงก์นี้นะครับ คนดูเขาก็ประมาณ1นะครับให้ทุกคนจำไว้แล้วกดวางไปนะครับ แล้วเจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอด live stream นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 นะครับ สูงสุดก็ 50,000 ผมก็ปั๊มไป 10 นะครับพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนกดส่งไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดคนดูไลฟ์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้ายิ่งปั๊มเยอะนะครับ ยิ่งเปิดการมองเห็นเยอะนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเนาะสำหรับการเปิดการมองเห็นนะครับในระหว่างที่ทำการรอยอดไลค์กันนะครับยอดคนดูไลค์นะครับ ขออภัยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กันนะครับ มีประวัติการสั่งซื้อบอกเรานะเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งไปให้แอดมินได้เลย เดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นะครับ อันนี้คือหัวข้อลิงก์นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไป มีบริการบอกนะครับ สถานะของระบบก็จะบอกอยู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ยอดคนดูไลฟ์ก็ได้ทำการเพิ่มเป็น 13 คนแบบนี้เลยนะครับ ก็ปั๊มไว้เนาะถ้าใครน่าสนใจเพิ่มยอดคนดูไลฟ์ stream สดแบบนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มอะไรต่างๆนะทุกคนสามารถนะครับมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะมีบริการต่างๆ ให้ทุกคนใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างมานะสำหรับการใช้งานเว็บไซต์กับลิงก์สมัครนะครับ ก็จะอยู่อันเดียวกันเลยนะครับ กดมาได้เลยวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ